ความหมายของกระบวนการคิดเชิงออกแบบมันคือการนำความคิดเชิงสร้างสรรค์เนาะไปใช้ในการหาไปได้ในการแก้ปัญหาต่างๆ โดยที่มีผู้ใช้ลูกค้าหรือผู้คนเป็นศูนย์กลาง กระบวนการคิดเชิงออกแบบนะครับจะทำให้เราเข้าใจปัญหาและความต้องการเชิงลึกของผู้ใช้นำไปสู่โอกาสในการสร้างสรรค์ไอเดียนะครับมองหาวิธีการแก้ไขใหม่ๆที่ตรงกับผู้ใช้อย่างแท้จริง
ยู เอ็กซ์ Writing เนี่ยมันสำคัญยังไงเนาะจริงๆแล้วมันเป็นอีกหนึ่งแขนงความเชี่ยวชาญในโลกของเทคโนโลยีนะครับว่าไอตัววิชาเนี้ยมันช่วยให้ในโลกของการทำงานดีไซน์อ่ะมันง่ายขึ้นยังไงบ้าง
เวลาคนเห็นแบรนด์คนรู้สึกไม่ได้ผูกพันเท่าไหร่ เพราะว่าคนไม่รู้จะ relate ตัวเองเข้าไปที่จุดไหนของแบรนด์ แต่เมื่อมีตัวอะไรสักอย่าง หรือสิ่งอะไรสักอย่างที่เป็นแมสคอตหรือเป็น character ขึ้นมาที่เป็นตัวแทนของแบรนด์นั้นๆ คน relate ได้
ดังนั้นน่ะเป็นหน้าที่ของนักออกแบบค่ะ ที่เราจะออกแบบสร้างลูกเล่นยังไง ให้ใช้วัสดุเดียว และมีคุณสมบัติที่สมบูรณ์ และสร้างภาระกับโลกให้น้อยที่สุด
ในปัจจุบันเกมเนี่ยคือโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวของทุกคนเลยครับสำหรับอุตสาหกรรมเกมตอนนี้อยากจะแจ้งให้ทราบไว้เลยว่ามันยิ่งใหญ่ไม่แพ้อุตสาหกรรมอื่นๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเพลงหรืออุตสาหกรรมหนัง มีมูลค่ารวมทั่วโลกหลายแสนล้านบาทเลยทีเดียวครับสำหรับอุตสาหกรรมเกมตอนนี้
ในขณะที่ประเทศฟินแลนด์นะคะนักเรียนใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่ออาทิตย์คำถามก็คือแล้วผลสัมฤทธิ์มันเป็นยังไงนะปัจจุบันเนี่ยผลจาก โอ อี ซี ดี หรือว่า PISA Score ที่วัดระดับการศึกษาทั่วโลกนะคะส่งผลให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องเรียนนาน เราก็สามารถได้ผลสัมฤทธิ์ที่สูงได้นะคะโดยตัวอย่างจากฟินแลนด์เนี่ย ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่ออาทิตย์เขาไปไกลระดับที่หนึ่งของโลกนะคะในขณะที่ของเราเนี่ยเราตั้งใจเรียนเรามีความตั้งใจที่ดีแล้ว คราวนี้เราจะมาปรับยังไงได้บ้างทำให้การศึกษาไทยเนี่ยได้บทเรียนจากฟินแลนด์ แล้วเราสามารถทำให้ผลสัมฤทธิ์ของเราด้วยความตั้งใจที่ดีของเราเนี่ยไปได้ไกลกว่าเดิม
อุตสาหกรรมคอนเทนต์หรือว่า Content Industry นะครับเป็นอุตสาหกรรมที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ และประเทศไทยก็มีศักยภาพในการส่งออกเป็นอย่างมากนะครับ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยภาพยนตร์หรือซีรีส์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยโปรดิวเซอร์ได้เหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่ผมจะเจอตลอดคือ คนมักจะเข้าใจผิดว่าโปรดิวเซอร์ทำหน้าที่ในการจัดการเรื่องเงิน เป็นคนจัดการเรื่องตารางการถ่ายทำอย่างเดียว แต่จริง ๆ แล้วมันมีอาชีพโปรดิวเซอร์ที่มันทำหน้าที่มากกว่านั้น มันทำหน้าที่ในเชิงคอนเทนต์และครีเอทีฟเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาเล่าตรงนี้ให้ฟังครับ
ทรัพย์สินทางปัญญาล้วนมีบทบาทสำคัญเบื้องหลังในการขับเคลื่อนโลกทั้งสิ้น และยังคงมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีคำกล่าวที่ว่าทรัพย์สินทางปัญญาเปรียบเสมือนน้ำมันในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ทำอย่างไรดีนะคะ เราจะหาแหล่งเงินทุนมาสนับสนุนสิ่งที่เราอยากคิดอยากทำอยากสร้างขึ้นมาได้ ประเทศไทยนะคะมีสัดส่วนของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ต่อ จี ดี พี เนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยละ เจ็ดจุดหก ของ จี ดี พี ของทั้งประเทศนะคะ โดยมีมูลค่าในปี สองพันยี่สิบ นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาททีเดียว